นั่งสบายนะนั่งแบบสบายนะ เดิน นั่งให้สบายนี่อากาศเริ่มเบา อากาศเริ่มจะเบา สามทุ่ม 15แล้ว เดินก็เกือบชั่วโมงนะ เดินได้เกือบชั่วโมง ก็ใช้เวลาอีกสัก10 นาที10 กว่านาทีประมาณนี้ นั่งให้สบายนะ นั่งให้สบายที่สุด นั่งสบายเดินสบาย นั่งแบบสบายนะ นั่งสบายเดินสบายหายใจเข้าออกสบาย ไม่ต้องบังคับนะ ไม่ต้องบังคับ ทุกๆอย่างไม่ต้องบังคับนะ เป็นธรรมชาติ นั่งให้สบายเดินสบาย วันนี้ก็ รู้สึกว่า อัศจรรย์นะ รู้สึกว่าอัศจรรย์มาก เพราะอะไร คนหลายคนนะ คนหลายคนมานั่งเงียบ นั่งได้เงียบ เดินได้เงียบนะ นี่ก็เท่ากับเป็นพระอรหันต์น้อยๆนะ นี่แหละ สังคมของผู้ที่ ปฏิบัติธรรม เดินได้เงียบ ทำไมถึงเดินได้เงียบ ไม่มีเสียงไอเสียงจาม ปกติ คนถ้าสองขึ้นไปนะ สองคนขึ้นไปหรือสามคนขึ้นไปนี่ ถ้าไม่ใช้สติสมาธิ เหมือนที่เราทำนี่ มันจะไม่เงียบ เดี๋ยวจะคุย เดี๋ยวจะคุยเดี๋ยวจะพูด แต่คนหลายขนาดนี้นะ เดินได้เงียบไม่ได้ยินเสียง เสียงไอไม่มีเสียงคุยไม่มี นี่เขาเรียกว่าธรรมรักษา ธรรมรักษา ธรรมรักษาใจใจอยู่กับธรรม ก็เหมือนพระอรหันต์น้อยๆนะ เราเหมือนกับพระอรหันต์น้อยๆนะ มันดีอย่างนี้ การปฏิบัติธรรมก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ กายระงับ กายสงบ ใจสงบ ทุกอย่าง ทุกอย่างมันก็ปรับความสมดุล เซลล์ในสมองหรือในร่างกาย มันจะถูก เขาเรียกว่า ธรรมะ ธรรมะคุ้มครองธรรมะจัดสรรนะ ผู้สูงวัย วันนี้มีคุณแม่หลายคน ทั้งผู้หญิงผู้ชาย วันนี้มีหลายคนสามารถเดินได้อย่างนี้ โรคต่างๆนะ โรคแข้งขาปวดเข่าโรคเกา โรคต่างๆมันจะถูกกำจัด มันจะถูกกำจัดไปโดยอัตโนมัติ ธรรมรักษาธรรมโอสถธรรมรักษา ใจสงบ กายสงบ สมองมันก็พัก สมองได้พัก เรียกว่าสมาธิ เรียกว่าเรามีสมาธิ สมองได้พัก ตามทฤษฎีใช่ไหม หรือวิทยาศาสตร์ สมองเป็นตัวสั่ง พอสมองมันพัก ใจสงบ เซลล์ในร่างกายทุกส่วนของเรานี่แหละ ก็จัดอยู่ในระบบ ความสมดุล ปกติที่สุด ปกติที่สุดสบายที่สุดทั้งแขนขาหน้าตาหัวไหล่ศีรษะลมหายใจ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องบังคับนะ ปล่อยอิสระ ปล่อยเป็นอิสระ เราถูกกำหนดหรือว่าถูกจำกัดด้วยพันธนาการ มีสิ่งยึดถือมากมาย มีสิ่งที่เกี่ยวข้องมากที่สุดในโลกคือมนุษย์ คือคนเรานี่ มันยึด ถือยึดมั่นถือมั่น ใน สักกายทิฏฐิ ความคิด ความเห็นอารมณ์ ทั้งกายทั้งจิต คนเรานี่แหละ สร้างอัสมิมานะมาหลายภพหลายชาติ ถืออัตตาเป็นใหญ่ใช่ไหม ถือตัวตนเป็นใหญ่ถืออารมณ์ความคิดเป็นใหญ่อย่าว่าแต่สิ่งของ บ้านเรือน รถนาสวน อันนั้นสิ่งภายนอก ยึดหมด ยึดมั่นถือมั่นหมด เพราะคนเราถูกจำกัด ถูก อวิชชาหรือว่าพันธนาการผูกมัด แต่เมื่อเรา มาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ สิ่งเหล่านั้น มันจะหายไป มันจะหายไปแบบอัตโนมัติเหมือนกัน เพราะอะไร ก็เพราะ เรา รู้จัก ทำความรู้จักรู้แจ้ง ตามความเป็นจริง ตามสิ่งที่เป็นจริงที่มีอยู่ที่ปรากฏอยู่ ในเวลานี้ อย่าเพิ่งส่งใจไปที่ไหนนะ ให้มันอยู่ กับหน้าตานี่แหละ อยู่กับลมหายใจอยู่กับหน้าตาแขนขานี่แหละ ให้มันอยู่ได้ ให้มันอยู่ได้เป็นหลายนาที ท่านเรียกว่า ผู้ที่ รู้จักรู้แจ้ง ผู้ที่ กลับเข้ามาหา ตัวเอง หาพุทธเจ้า หาสติสัมปชัญญะ มีทั้งสติสัมปชัญญะ มีทั้งผู้รู้ เพราะฉะนั้น เรามาสถานที่อย่างนี้ เป็นอุทยานนะ เราต้องขอบคุณ พวกเราทุกท่านทุกคนต้องขอบคุณสถานที่นะเจ้าหน้าที่ วันนี้ไม่ทราบว่ามีเจ้าหน้าที่มาไหมเจ้าหน้าที่อุทยาน แล้วก็หัวหน้าอุทยานคงจะกลับบ้านเสาร์อาทิตย์ หัวหน้าอุทยานคนนี้ เป็นคนที่พัฒนา ท่านเป็นนักพัฒนาเป็นคนที่พัฒนา ปรับปรุง เรียบร้อยสะอาด น่าอยู่ น่าอยู่น่าอาศัยให้เราเดินไปนี่สะอาดเรียบร้อย สวยงาม หัวหน้าอุทยานคนนี้เราต้องขอบคุณนะ เราต้องขอบคุณท่านที่เมตตาเราให้สถานที่ปฏิบัติธรรม ถ้าท่านไม่อนุญาตเราไม่สามารถจะมาได้ เราจึงต้องขอบคุณ เจ้าหน้าที่รักษาสถานที่อุทยาน สิ่งที่มีค่าสูงสุด คือสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันบำรุงรักษา โดยเฉพาะอุทยานประวัติศาสตร์นี้เป็นมรดก เป็นของโลกนะ ไม่ใช่เฉพาะของประเทศไทย แผ่นดินไทย เป็นของโลก เขาให้ขึ้นทะเบียนเป็น มรดก ของโลกใช่ไหม เราได้มาสถานที่แห่งนี้จึงถือว่ายิ่งใหญ่ จังหวัดสุโขทัย ถือได้ว่า สำคัญมาก สถานที่นี้สำคัญมาก เรามาที่นี่ เราปฏิบัติธรรมแบบนี้ ยิ่งเพิ่ม <coughs> สิ่งที่มีค่านะ สิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์มันยิ่งเพิ่มขึ้นเพราะเรามาดี เราทุกคนมาดีมาปฏิบัติธรรม มาสงบใจ เราทุกคนเราทุกท่านทุกคนมาดี ไม่ได้มาทำลายนะ เราแผ่เมตตาด้วย เรามาที่นี่เราแผ่เมตตาเราเจริญเมตตานั่งแผ่เมตตาเดินจงกรมแผ่เมตตาเห็นไหม สถานที่จึงสูงค่า จึงต้องทำนุบำรุงรักษา ให้ยืนยาว เป็นสมบัติ มันเป็นสมบัติที่ สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางวัฒนธรรม ทางสถาปัตย์ พระสถูปมหาเจดีย์เห็น สวยงาม พระสถูปมหาเจดีย์เป็นพันปี ยังสวยสดงดงาม เราคิดดู มรดกหรือว่า สิ่งที่ มีค่า ตั้งแต่สมัยยุคอดีต ท่านรักษาท่านสร้าง พระเจ้าแผ่นดินพระมหากษัตริย์ มีวัดมีศาสนา รักษา จนถึงป่านนี้ ถึงปัจจุบันนี้นี่แหละ เรามาที่นี่ ท่านทั้งหลาย เรามาที่นี่จึงมีความยินดี มีความยินดีมีความ ปลาบปลื้มใจ และเราได้ปฏิบัติธรรมนะ ได้ปฏิบัติธรรมได้เจริญสติสัมปชัญญะได้ปลดปล่อยพันธนาการ สิ่งผูกมัดทางจิตใจความหลงความโลภ ความยึดมั่นถือมั่น เราปลดปล่อยพันธนาการ อยู่กับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ คือสติสัมปชัญญะ ยืนก็ดีนั่งก็ดีเดินก็ดีทำอะไรทั้งหมดก็ดีถวายพุทธเจ้า ถวายพุทธเจ้าถวายพระเจ้าอยู่หัว ถวายพ่อหลวง พระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงท่านเสด็จสวรรคต ท่านจากเราไปแต่เพียงร่างกายแต่ใจของท่านอยู่กับเรา เราจึงต้องปฏิบัติธรรมให้สงบ ให้ใจสงบ เพื่อถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช แล้วก็แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล ญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จากจิตสู่จิตจากใจสู่ใจจากความเมตตาสู่ความเมตตา จากมิตรสู่มิตรนะ จากความไม่เบียดเบียนสู่ความไม่เบียดเบียน ผู้ปฏิบัติธรรม ต้องแผ่เมตตาต้องอุทิศบุญกุศล พอสมควรนะ พอสมควร สุดท้าย ขออำนวยอวยพร ให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ เดินทางกลับบ้านให้ปลอดภัย หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขทำงานให้เป็นสุข ด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด